Even the stars, they burn. Some even fall to the earth. We got a lot to learn. God knows we're worth it. No, I won't give up. I don't wanna be someone who walks away so easily. I'm here to stay and make the difference that I can make.
ขอสัญญาว่าจะดูแลน้องฟ้าตลอดไปนะครับ จะเป็นทุกๆอย่างจะคอยอยู่เคียงข้างกัน ไม่ว่าในยามทุกข์หรือในยามสุข จะใช้ชีวิตคู่ด้วยความรัก ความเข้าใจ เอาใจใส่ซื่อสัตย์ต่อกัน แล้วนอกจากนี้ก็จะดูแลทุกคนในครอบครัวของน้องฟ้าให้ดีที่สุดตลอดไป
สวัสดีครับคุณผู้ชมผมพีระเกษมราชครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครสวรรค์กับการแข่งขันรถไถทางเลนชิงแชมป์ประเทศไทย ครั้งที่ 2 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับการแข่งขันเริ่มต้นขึ้นแล้ว ความมันมีแน่นอนครับ รู้สึกยังไงบ้างได้แชมป์
ใจมากครับ
ปีหน้ายังไงดีครับ
รักษาแชมป์ครับ
ทีมแชมป์เรา รู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีใจค่ะ
ปีนี้ได้แชมป์อีก ปีหน้าล่ะครับยังไงดี
ปีหน้าก็จะเอาแชมป์อีกอะค่ะ
ลั่นทม ในที่สุดเราก็ได้แชมป์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ กับการแข่งขันรถไถทางเลนครั้งที่ 2 ท่านใดนะครับที่พลาดการแข่งขันในครั้งนี้ไม่ต้องเสียใจครับ เพราะความมันแบบนี้เกิดขึ้นอีกแน่นอน พบกันใหม่ปีหน้า สวัสดีครับ
คุณไม่เลือกที่จะถอนตัวเองออกมา คุณก็จะตกอยู่ในด้านมืดอยู่อย่างนั้นตลอดเวลา ใครบอกมันก็ไม่มีความหมายนอกจากตัวเขาเองจะรู้ว่าเขาควรจะเอาตัวเองไปอยู่ในจุดไหน ถ้าถามถึงจิตสำนึกของคนรอบตัวหรือสื่อสาธารณะที่จะช่วยเขาได้ มันก็ทำได้ส่วนหนึ่ง แต่พื้นฐานมาจากครอบครัวและตัวเขาที่ถูกสั่งสอนมา เพราะฉะนั้น เชื่อว่าดีและไม่ดีในโลกนี้ไม่ใช่แค่เทคโนโลยี มันมีปนผสมกันหมดเหมือนคนที่มีทั้งดีและไม่ดีผสมกัน แต่เราเลือกที่จะคบคนในมุมไหนได้ ไม่ต่างกับเทคโนโลยีค่ะ
พี่เอาไงอะพี่เราหนีไหม เฮ้ย ไปถอยไป เข้ามาด้วย เด็กตายด้วย
พี่ใจเย็นครับคุยกันได้พี่ เด็ก
ไปถอยไปถอยไป
ร้องไห้แล้วเด็กกลัว เอามีดลงเถอะนะผมไม่มีอาวุธไม่มีผมไม่มีอาวุธ
ถอยไป พี่เอาไงดีเนี่ย
ค่อยๆใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะใจเย็น นะพี่
พี่หนีไง
ผมไม่มีอาวุธอะไรผมไม่มีพี่
ไปถอยไปไง พี่เอาไงดีเราหนีดีไหม
ไปเลย ไป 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 รถไป
ผมขอเวลา 48 ชั่วโมง ถ้าผมหาคนไม่ได้ พ่อก็ปิดร้านเลยครับ ผมชื่อโจ เป็นเชฟจบจากอิตาลี
เอาแต่จะทำร้านเนี่ยเจ๊งอยู่แล้ว
หลายครั้งแล้วเราอ่ะ ไปเลยไปไหนก็ไปเลย
ผมเป็นคนอีสานนะครับ เอามาตามหัวใจ อยากให้ทุกคน
ฉันคิดผิดปะเนี่ยที่มาทำงานร้านเนี่ย
พวกคุณ จะต้องเป็นลูกทีมของผม
ลิลลี่ว่างานนี้ท่าทางจะสนุก
ตำซั่วตำมั่วตำแตงน้ำงอกแดงเฮ็ดให้หยังตับหวานต้องสนใจไหม ตับหวานต้องสนใจไหมตับหมูตับไก่ก็ได้กินตับ
เดี๋ยวเรามาเริ่มฝึกฝนทำอาหารกัน
คนเราเนี่ยเกิดมาเพื่อที่จะชื่นชมกับชีวิตของตัวเองที่มีอยู่ ชีวิตมันมีความงดงาม มีความสนุกสนาน มีอะไรมากกว่า และที่สำคัญคือชีวิตคน เราเลือกได้
ผมเป็นคนอีสาน คนอีสานถูกสอนให้กลัวไปหมด
ไม่ใช่ว่าพระเจ้าสร้างให้เรามาเป็นแบบนี้ แล้วเราจะเปลี่ยนชีวิตเราไม่ได้ เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกทุกอย่างที่เราต้องการ ในชีวิตผมรู้สึกว่าอิ่ม พอใจแล้วกับการที่เกิดมา ทันทีที่เราได้เข้าใจว่า ชีวิต มันอิ่มแล้วพอแล้วเนี่ย ตายหรือไม่ตายไม่ได้ต่างกัน หลาย ๆ ครั้งที่เรารู้สึกว่าชีวิตมันมืด มันตัน มันไม่มีทางออกเนี่ย ถ้าเรายังดิ้นต่อไปเนี่ย มันจะยิ่งดูมืด ยิ่งไม่มีทางออกมากขึ้น
เป็นคนอีสาน คือบ่เว้าอีสาน ย้านหยัง
อย่างผมนี่ที่ผมรู้สึกกับตัวเองก็คือ ผมจะต้องหยุดทุกอย่าง แล้วก็มาคิดถึงตัวเองมากขึ้น ในที่สุดเราก็จะเริ่มเห็นว่า ชีวิตเราสำคัญสูงสุดไม่ใช่งาน
แน่ใจนะ เอ็งทำคนเดียวได้
เราก็อยากจะอยู่บนสวรรค์ แต่ว่าเราไม่อยากจะตายอ่ะ เราก็เลยคิดว่าจะมาสร้างสวรรค์ขึ้นมาเอง วิธีการของเราก็คือมีที่สักแปลงหนึ่ง แล้วเราก็มาพัฒนาที่ของเราให้เป็นสวรรค์ให้ได้
ดนตรีไทยเนี่ยถือว่ามันสอนหมดนะครับแม้กระทั่งเราทำอะไรไม่ได้เนี่ยเราผ่านไปไม่ได้เลยต้องเอาให้ได้ต้องทำให้ได้ลูกนี้ทำยากต้องทำให้ได้อย่าไปปล่อยว่าทำไม่ได้แล้วก็ไม่ได้อยู่อย่างนั้นตลอดไปบทเพลงบางเพลงที่ยากก็ต้องทำให้ได้ครับเพราะฉะนั้นดนตรีไทยเนี่ยมันเหมือนกับต้องฝึกความอดทนต้องขยันมีความอึดเสียสละไม่เอาเวลาที่มีค่าไปทำอย่างอื่นเลยเพราะฉะนั้นบางทีเราเล่นดนตรีเนี่ยเราจะเล่นคล่องไม่คล่องเนี่ยเราต้องเอาเวลาทั้งหมดมาทุ่มตรงนี้ให้ได้
ลับแลนี่มันนานมาแล้วนะคนที่เขาเห็นเนี่ยลับแลเนี่ย คล้ายๆกับมันเห็นมาเฉยๆนั่นนะอันนี้ นั่นนะ เป็นลับแล ได้ยินเสียงบ้างอะไรบ้างพวกนี้
พอเย็นๆนะ คนก็จะมาตีระนาดที่ปากถ้ำ
ทุกคนนุ่งผ้าม่วงหมดและใส่เสื้อขาวหมดแต่ที่เห็นนี่ไม่ใช่ควัน ครับผมเห็นด้วยตาเลย
ที่พาดราชโพธิ์เนี่ยนะส่วนมากได้ยินกลางคืนนะมันเงียบสงัด กลางคืน ได้ยินเสียงพิพาทเนี่ยได้ยินเลย